สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักของท่านทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของ Persephone ค่ะนะคะ ลักษณะของงานของชาวราศีกันนะคะเป็นลักษณะของงานที่ทำแบบเบื้องหลังทำแบบว่าไม่ค่อยออกหน้านะคะ เป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะไม่ค่อยได้รับการโปรโมทหรือได้รับการนิยมชมชอบจากจากจากผู้อื่นนักนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของการทำงานแบบว่าใช้สมาธิส่วนตัวของคุณไปก่อนนะคะ หรือทำงานเบื้องหลังไปก่อนนะคะ ยังไม่โดดเด่นในการจะเสนอผลงานอะไรที่ดีๆ หรือเด่นๆออกมาในช่วงนี้ มักจะมีคู่แข่งหรือมีคนมาคอยแย่งทำคะแนนนะคะ คอยแย่งผลงานคุณได้นะคะ แต่เขาบอกว่านะคะ อดใจรอไม่นานค่ะนะคะ สิ่งที่คุณทำหรือความดีที่คุณต่างๆที่สะสมไว้เนี่ยมีคนคอยจับตามองหรือมีคนคอยสังเกตอยู่นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ โดยเฉพาะว่าผู้ใหญ่เพศชายที่ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพในตัวเอง คอยแอบดูคุณอยู่อาจจะเป็นเจ้านายคุณนั่นแหละค่ะ แต่ไม่เปิดเผยเท่านั้นเองนะคะ เขาบอกว่าการเงินในเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องเสียเงินให้กับสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งของตัวคุณเองและของผู้ใหญ่เพศหญิงในครอบครัวด้วย ก็ต้องดูแลรักษาในเรื่องของร่างกายให้ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องความรักมีเหตุไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรบางอย่างนะคะ คนรักจะค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์ หรือว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้สิ่งนั้นนะคะ บางครั้งก็เลยเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่คนรักหยิบยื่นให้นักนะคะ ก็เป็นลักษณะของการถูกบังคับหรือถูกกดดันจากคนรักมากเป็นพิเศษ แต่สำหรับคนโสดนะคะบอกว่าในเดือนนี้นะคะคิดที่จะมองหาใครใหม่คนที่คุณมองหานั้นน่ะเขาก็เขาเรียกได้ว่าไม่ได้โสดจริง ๆ หรือซิงๆอย่างที่คุณว่านะคะ เพราะว่าเขาก็อาจจะมีการคบซ้ำซ้อนกันไปซ้ำซ้อนกันมาหลายต่อหลายคน แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้แต่งงานนะคะ แต่เขาก็จะมีตัวเลือกที่ค่อนข้างเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูให้ดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจชอบใครอย่างจริงจังนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ